พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้า
เทอญ ภัตตานิ
ภัตตานิ
สปริวารานิ
สปริวารานิ
ภิกขุสังฆสะ
ภิกขุสังฆสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สปริวารานิ
สปริวารานิ
ปฏิคันหานตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมมหากัง
อัมหากัง
ทีคารตัง
ทีคารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
พร้อมด้วยของบริวารนี้
พร้อมด้วยของบริวารนี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
เครื่องไทยทาน
เครื่องไทยทาน
มีปัจจัยสี่เป็นต้น
มีปัจจัยสี่เป็นต้น
พร้อมด้วยของบริวารนี้
พร้อมด้วยของบริวารนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
สามเณรเวียงป่าเป้าเป็นสามเณรที่อยู่เขตห่างไกลความเจริญ จากนั้นเมื่อมีการบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งเนี่ย จะเอาให้ลูกเณรอุปโภคและบริโภคไปตามวัดต่างๆ ที่มีโครงการบวชในภาคฤดูร้อน วัดแถวทางเชียงรายเนี่ย ก็มีโครงการบวชภาคฤดูร้อนเนี่ย มากมาย วัดละ 10 รูป 15 รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ขอขอบคุณหลวงพ่อธรรมชโย หลวงพ่อพระราชภาวนา ที่ได้เมตตาอำเภอเวียงป่าเป้า ได้ทำการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งในวันนี้ พระภิกษุสงฆ์ทุกครั้งที่หลวงพ่อต้องการจะจัดแบบนี้ ทางคณะสงฆ์อำเภอเวียงป่าเป้าจะให้ความร่วมมือในการบิณฑบาตทุกครั้งไปอยู่ตลอดเวลา ขออนุโมทนากับหลวงพ่อ ขอหลวงพ่อจงเจริญในธรรม หลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย และหลวงพ่อที่พระมหาที่มาร่วมงานตรงนี้ก็ขอให้มีความสุขโดยทั่วหน้าในปีใหม่เมือง
ที่เดินทางมาจากวัดพระธาตุเวียงฮ่อนะครับ
ครั้งแรกของที่เวียงป่าเป้าอำเภอเวียงป่าเป้าเนี่ย
ขอให้ไปรวมตัวกันที่จุดลงรถเมื่อเช้านี้กราบอนุโมทนาบุญกับสามเณรครับ
เป็นว่า นับเป็นพันปีแล้วน้องที่เราจะเพื่อเป็นการ สืบอายุพระพุทธศาสนาแล้วก็ให้คนในท้องถิ่นเนี่ย ได้มีการร่วมทำบุญตักบาตรในวัน สงกรานต์ เพื่อเป็นประเพณี ตลอดไปว่าถ้าเวลาสงกรานต์ปุ๊บเราจะมีตักบาตรมาทำบุญก่อนเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตก่อน ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ
ก็รู้สึก ดีใจค่ะที่วันนี้ได้มาทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ เพราะว่าไม่เคยมีในเวียงป่าเป้าเลย อยากจะให้มีต่อเนื่องทุกปีนะคะ ปีละครั้งก็ยังดีค่ะ
รวยเหมือนกันนะครับ
ดีใจแม่มีความสุขเลย มีความสุขมากๆเลย60 กว่าปีละแม่กำลังหันพระนักวันนี้เจ้า